หวงยิ่งกว่าทอง พระเอกคนไหนก็ไม่ได้โดนปาก จ้างแพงแค่ไหนก็ไม่รับ 5 นางเอกหวงจูบ เล่นมาหลายเรื่อง เก็บปากสีชมพูไว้ให้แค่แฟนตัวจริง เชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับฉากโคมไฟกันดี เพราะถ้าหากเห็นฉากนี้ในละครทีไร ก็จะต้องรู้ว่าเรื่องราวต้องดำเนินไปอย่างไร แต่หากจะพูดถึงบรรดาซุปตาตัวแม่ของเมืองไทย หลายคนคงคิดออก คนที่ตีบทแตกทุกเรื่องแถมมีชื่อเสียงอย่างมาก แต่ใครเล่าจะรู้ว่าเหล่าตัวแม่ของเมืองไทย ก็มีกฎข้อห้ามเด็ดขาดในการรับละครแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไป คนแรกเริ่มที่ขวัญอุสามณี เริ่มเข้าวงการตั้งแต่3 ขวบ เธอมีกฎเหล็กคือไม่รับเล่นจูบจริง โดยมีลิมิตได้แค่จูบแก้ม จูบหน้าผาก แต่ไม่ใช่จูบที่ปาก เพราะเจ้าตัวบอกว่าเกรงใจพ่อแม่ คนที่สองสาวนุ่นวรนุชเป็นนักแสดงสาวที่เริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการแสดงละคร คร่ำหวอดในวงการ 21 ปี แต่เชื่อหรือไม่คะ เธอเล่นละครแบบจูบจริง เพียงครั้งเดียวเท่านั้น กับพระเอกหนุ่มพอภัทรพล และหลังจากแต่งงานกับหนุ่มต๊อดปิติ ก็ยังมีกฎเหล็กเพิ่ม ไม่รับเล่นจูบจริง คนที่3แอฟทักษอร นางเอกสาวหน้าหวาน ปานน้ำผึ้ง แม้ว่าสาวแอฟจะไม่เคยออกมาประกาศว่าไม่เล่นฉากเลิฟซีนก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีน และไม่เคยจูบจริง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องไหนๆ คนที่4เชอรี่เข็มอัปสรสาวสวยคนนี้สืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝ่ายเหนือโดยตรง ซึ่งกฎเหล็กของการรับงานแสดง ก็คือถ้ามีเลิฟซีน เธอจะไม่รับเล่นเรื่องนั้น โดยเธอตั้งเป้ารับละครปีละแค่1เรื่อง คนสุดท้าย สาวมิ้นท์ชลิดา ก่อนหน้านี้ก็เคยจูบจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบท และตามที่ผู้กำกับหรือผู้จัดอยากได้มากกว่า ก็อยากให้เปิดใจและรอเรื่องหน้าหรือเรื่องอื่นๆ สาวมิ้นท์เปิดเผย อาจจะไม่ได้รับบทจูบ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าคงอยากจะเห็นเราในบทบาทใหม่ๆ เราก็อยากลองค่ะแต่แม้แต่ซุปตาเหล่านี้จะไม่เคยรับบทจูบจริง หรือบทแซบถึงพริกถึงขิงสักครั้ง พวกเธอก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ และโด่งดังจนกลายมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ